หาข้าวหุ้มแดกโตขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วมาเหยียดมามากัดเขานะคะ อย่าเก่งแต่บนขับเฮานะคะ ฝากสื่อมวลชนทุกช่องเลยนะคะ อีกระเทยไทยอีกระเทยอีสานคนนี้ขอท้าดวลกับกลุ่มคนอีสานค่ะ นะคะเปิดสังเวียนที่ไหนก็ได้ครับผมแชร์ไปเลยครับผม เจอกูได้เสมอครับเปิดเผยตัวตนไปเลยครับผม นะคะ แล้วไอ้แฝงตัวอยู่ในกลุ่มวัดม่วงเฟซอวตารทั้งหลายน่ะ ไปแฝงอยู่ทำไมหมาสี่โคตรแมงเลย อันไปสร้างไปปั่นป่วนให้ผู้อื่นอันเขา เหยียดหยามคนอีสาน นะคะช่วยเข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะจะเปิดให้ดูนะครับในโพสต์นะคะ ปั่นโพสต์กันจังเลยนะคะ
พี่
นะคะ นะคะ ไอ้พวกที่ว่าคนอีสานนะคะแต่ตัวเองยังแดกข้าวอยู่ทุกวันนี้นะคะ นะคะ
ถามมาหน่อยดิข้าวที่มากินทุกวันเนี้ย
นะคะ ข้าวที่มึงกินทุกวันนี้มาจากใครคะ
มันจากไหนอ่ะ
มาจากคนอีสานแล้วงั้นนะคะ
ใช่
เก่งแต่เป็นโลกออนไลน์นะคะเก่งแต่เป็นโลกโซเชียลมีเดีย นะคะ นะคะ เก่งจริงมาเลยนะคะ กูขอท้าดวลในพวกเหยียดคนอีสานนะคะพวกเฟซอวตารทั้งหลายนะคะ อย่าเป็นลูกกะหรี่นะคะ อย่าไปหดหัวอยู่ในรูนะคะ อย่าเป็นเด็กเป็นลูกกะหรี่เป็นเด็กเหี้ยนะคะ อย่าไปปั่นโพสในกลุ่มวัดม่วงโดยที่คนในชุมชนเขาไม่รู้เรื่องนะคะ นะคะ กูส่องดูตลอดเลยนะคะเนี่ย นะคะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดพิจารณาตรวจสอบด้วยนะคะ นะคะ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดพิจารณาตรวจสอบ ทุกโพสต์ที่อยู่ในกลุ่ม